รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ช่อง 9 MCOT HD ขึ้นข้อความได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ขึ้นโลโก้บริษัทคิดซนพลัสจำกัด กราฟิกเคลื่อนไหวไปตามท่ามกลางตึกสูงระฟ้า ตรงกลางมีจอ LED ด้านในปรากฏภาพผู้เข้าแข่งขัน และ commentator ในรายการ ขึ้นโลโก้สื่อยอดนักสืบ Season 2 ในสตูดิโอ บอย บุญรอด ก้มหัวสวัสดี
สวัสดีครับต้อนรับัเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบ Season 2เอาละฮะรายการของเรานะครับจะเปิดโอกาสให้กับคนพิการนะครับได้มาโชว์ศักยภาพและก็ความสามารถกันบนเวทีแห่งนี้นะครับแล้วก็มาร่วมกันตอบคำถามเกี่ยวกับสิทธิของคนพิการด้วย
สวัสดีคร บ สื่อยอดนักสืบซีซั่น 2
แล้วก็การรู้เท่าทันสื่อนะครับตอนนี้อยู่กับผมครับบอยเจษฎาและบุญรอดครับ
ไม่น่ารอดครับผม
บุญรอดไม่น่ารอดแต่วันนี้เราสองคนต้อง
ต้องรอดครับผมครับผมสัปดาห์นี้ครับถึงข่าวของคนพิการทางการเคลื่อนไหวที่จะมาแสดงความสามารถและตอบคำถามเพื่อก้าวไปเป็นสุดยอดนักสืบแห่งปีครับพี่บอย
รอดให้ได้ครับ ถูกต้องครับผมเราจะไปฟังกติกาในรอบนี้กันก่อนครับ
ขึ้นกราฟิกกติกาการแข่งขัน
ในรอบแรก ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 5 คนในแต่ละกลุ่มจะต้องโชว์ความสามารถที่ตัวเองถนัด โดยมีเวลาให้คนละ 1 นาที และตอบคำถามจากโจทย์ที่รายการกำหนดให้ ภายในเวลา 30 วินาที เพื่อเก็บสะสมคะแนนในรอบนี้ให้ได้มากที่สุดสำหรับประชันในรอบต่อไป
ขึ้นโลโก้สื่อยอดนักสืบ Season 2
แม่บอกตรงๆเลยนะแต่ละคนนี่จะต้องเอาความสามารถที่ถนัดนะฮะเอามาเรียกคะแนนเก็บสะสมเรียกว่าตุนเอาไว้ก่อนให้ได้มากที่สุด
และไม่ใช่แค่ความสามารถครับพี่บอยผู้แข่งขันทุกคนเนี่ยจะต้องตอบคำถามครับเกี่ยวกับสิทธิคนพิการการเข้าถึงข้อมูลการใช้ประโยชน์อย่างรู้เท่าทันอีกด้วยครับพี่บอย
ครับ ครับเพราะว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยเราจะนำมาใช้ในการตัดสินด้วยไปพบกับกรรมการของเราทั้ง3ท่านกันเลยครับท่านแรกครับน้องทัน
ทันยิ้มโบกมือ
ท่านที่2ครับพี่ต้องเน่ง
พี่ตงเหน่งยกมือสวัสดี
และที่สามพี่ตีครับผม
พี่ตรีครับ
ดร.ตรียกมือสวัสดี
ถามทั้ง3ท่านหน่อยอยากจะแนะนำไกด์ไลน์อะไรเป็นพิเศษเล็กน้อยไหมครับ
ก็เรื่องของการเข้าถึงสื่ออะไรต่างๆนานาเป็นสิทธิต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวอยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากสิทธินั้นได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักสำคัญของการตอบคำถามของซีซั่นนี้นะครับ
พี่ต้องเน่งครับผม
นอกเหนือไปจากการแสดงความสามารถ แสดงศักยภาพของตัวเองแล้ว ต้องไม่ลืมว่าต้องทำการบ้านในการค้นคว้าด้วย ว่าสิทธิ์ของคนพิการคืออะไร นะคะและการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ
ท่านสุดท้ายน้องทันครับเชิญ
ก็มีความสามารถอะไรก็สามารถนำเสนอหรือว่าสามารถมาโชว์ในเวทีในรายการของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามหรือการนำเสนอต่างๆ ภายในรายการได้ดีมากขึ้น ก็อยากให้ใช้ศักยภาพให้อย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ
เอาละครับนี่คือกรรมการของเราทั้ง3ท่านนะครับผม
ครับพี่บอย
แต่บอกก่อนนะคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมเหลือ
เหลือ
4 คนหายไปไหนคนหนึ่งต้องบอกน่าเสียดายฮะคือสละสิทธิ์ไป1นะครับ
ครับและตอนนี้ครับผู้เข้าแข่งขันคนพิการทางการเคลื่อนไหวทั้ง4คนพร้อมแล้วครับเชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
เชิญครับท่านแรกครับ
สวัสดีครับผมบ๊อบบี้ครับ
สวัสดีครับผมต่อครับ
สวัสดีค่ะเพลงค่ะ
สวัสดีครับผมพจน์ครับ
เอาละครับท่านที่5เชิญครับ
สวัสดีครับบุญรอดไม่น่ารอดไม่เชื่อ
เอาละฮะนี่คือผู้เข้าแข่งขันของเราทั้ง4ท่านนะครับเราจะมีเวลาให้1นาทีเท่านั้นครับผม
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปพบกับช่วงของไมค์มาโชว์และการแสดงแรกครับพบกับบ๊อบบี้ครับ
ขึ้นข้อความไมค์มาโชว์
P01 บ๊อบบี้ชนกนันท์พลสา
บ๊อบบี้ยืนกลางเวทีวาดมือไปในอากาศแล้วเตะขาเขาเต้นด้วยแววตามั่นใจชูมือขึ้นสูงก่อนจะวาดลงมาอย่างอ่อนช้อยพลางกระดกสะโพกพิ้วไปด้านหลังพี่โต้งเหน่งและทันมองเขาอย่างยิ้มกว้าง เขาเต้นท่าโปรยเงินรัวๆสะโพกขยับรับจังหวะ เขาเซแล้วหัวเราะกับกรรมการยกมือไหว้แล้วเต้นต่อขึ้นกราฟิกจับเวลาด้านขวาจอ เขาหมุนตัวลงไปนอนกับพื้นแล้วเตะขาก่อนลุกขึ้นยืนแล้วเต้นต่อด้วยแววตายั่วยวน ขณะเต้นเขาขยับปากพึมพำร้องตามเพลงไปด้วย
เก่งมาก
ๆนี่ตรงกลางขนาดนี้ข้างๆพี่ยังไงนะ
ใช่คือเต้นแรงมาก
อย่างนี้ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวไปถามกรรมการของเรากันหน่อยนะครับว่าเห็นการแสดงแรกของบ๊อบบี้แบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างน้องทัน
ทันกันเลย
คือบ๊อบบี้แบบสดใสมากคือทันยิ้มเลยทันรู้สึกว่าถ้าพูดถึง performance ของการแบบควบคุมภายใน area นะคือชื่นชมว่าเขาสามารถส่ง energy มาได้แบบว่าดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มัน สดใสแล้วก็มันแบบมีความสุขสนุกสนานมากๆค่ะ
ขอบคุณน้องทันครับผม
ขอเชิญพี่น้องหนึ่งครับผม
บ๊อบบี้มีพลังเยอะมากนะคะแล้วก็มีความสุขในการแสดงให้คำแนะนำเล็กน้อยเพื่อเอาไปพัฒนานะคะก็คือว่า อยากให้ ซ้อมให้เยอะนะคะแล้วก็ออกแบบให้ครบถ้วนภายในเวลา1นาทีว่าเราจะเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นท่าอะไรจะมีพัฒนาไปยังไงและตอนท้ายจะเป็นยังไงเพื่อให้มีความหลากหลายมันจะได้น่าสนใจนะคะ
ขอบคุณพี่ตุ้งเหน่งด้วยนะครับพี่ตรีครับแหมโชว์แรกวันนี้ครับ
ก็แอบขยับไปด้วยเหมือนกันนะ <laughs> การที่มีท่าจบมันจะแบบน่าจะทำให้มันสมบูรณ์มากขึ้นก็ชื่นชมแล้วก็อยากให้ทำต่อไปนะครับในสิ่งที่ตัวเองชอบขอบคุณครับ
นี่คือการแสดงของบ๊อบบี้ เอาละครับโชว์ถัดไปของพี่ต่อครับ
P03 ต่อธีรเกียรติคมตศิลา
วันนี้ขอมาแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ คนญี่ปุ่นผมอาจจะพูดยากช้านิดนึง พูดลำบากนิดนึงยังไงก็โกเมนไซนะครับ
ต่อนั่งหน้ากระดานไวท์บอร์ด
โบหัว ธีรเกียรติคำตาศิลา โกจู ยงไซ บางกอกกุ จิน โยโรชิคุโอไกชิมัส โมคุวะกามาเดมัส ครับผม แล้วผมจะฝากคำภาษาญี่ปุ่นอยู่คำหนึ่งนะครับเป็นคำที่ผมเห็นมาแต่เด็กแล้ว แต่แบบดูทุเรศนิดนึงนะครับ
เขาเขียนภาษาญี่ปุ่นบนกระดาน
ขอโทษด้วยลายมือไม่สวย อ่านว่าซูซูกุ แปลว่าโปรดติดตามตอนต่อไปครับ
หมดเวลา มีคำถามครับพี่ต่อครับเมื่อสักครู่นี้พูดภาษาญี่ปุ่นแปลเป็นไทยคือ
ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไปครับขอโทษครับโกเมนไซ แล้วก็บอกว่าผมชื่อธีรเกียรติครับตาศิลา
ครับ
มาจากบางกอก
มาจากกรุงเทพครับ
เห็นไหม
อายุ54 ปี
ครับผม
แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับคนนี้จุวะครับ
แล้วก็ กามาเดมัส สู้ๆครับผมจะสู้ๆครับ
นี่ ทีนี้ไปถามกรรมการของเรากันหน่อยนะครับ
ครับ
เริ่มที่พี่ตรีแล้วกันครับ
พี่ต่อนะครับก็ได้แสดงศักยภาพอีกด้านหนึ่งของการใช้ภาษาเนอะการที่เรามีทักษะหลายภาษาเนี่ยเป็นเรื่องที่โหน่าสนใจนะครับก็ติดตามตอนต่อไปครับ
ขอบคุณพี่ตรีครับผม
ครับ
พี่ต้องเน่ง
คือเหมือนเป็นการ ยกระดับนะคะการแสดงทักษะนอกเหนือไปจากนั้นพี่ต่อยัง top up ตอนจบด้วยการเขียนเลยภาษาเขียนถึงจะเป็นแค่คำคำเดียวพี่ต่อจะมีความสามารถหลากหลายอะไรอีกที่จะมาทำให้เราดูนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ชื่นชมมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่ตุ้งเหน่งด้วยนะครับผมเอาละฮะสายญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งครับน้องท่าน
น้องฮันต่อเลยครับ
คนพิการหลายคนหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยก็มักจะลืมไปแล้วว่าคนพิการสามารถทำด้านนี้ได้ก็คือด้านภาษาเป็นเหมือนการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการว่าคนพิการต่อให้มีข้อจำกัดด้านการเคลื่อนไหวแต่ว่าก็สามารถมีการศึกษาที่ดีมีโอกาสในการเข้าถึงภาษาที่หลากหลายได้ค่ะ
ขอบคุณน้องทันครับผมนี่
และคนต่อไปครับผมขอเชิญพบกับน้องเทนเลยครับ
เชิญครับ
P04 เทน ยาธิพา อินทยง
บทความพลังใจไร้ขีดจำกัด ความพิการไม่ใช่ข้อจำกัด หากแต่เป็นลักษณะเฉพาะตัวที่ทำให้คุณมองในโลกที่แตกต่างออกไป คุณมีความสามารถพิเศษ ความคิดสร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นที่ไม่เหมือนใครค่ะ จงภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น และอย่าทำให้คำจำกัดความของคนอื่น มากำหนดศักยภาพของคุณ ทุกย่างก้าวที่คุณก้าวเดิน ทุกความสำเร็จที่สร้างสรรค์ ล้วนเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย คุณคือผู้ที่แสดงให้เห็นว่าหัวใจที่แข็งแกร่งและความมุ่งมั่นที่แท้จริงนั้น สามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ ขอเป็นกำลังใจให้คุณก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นใจค่ะ ใช้ชีวิตอย่างเต็มภาคภูมิ และเปล่งประกายความสามารถของคุณ ให้โลกได้เห็น
หมดเวลา แอบถามนิดนึงฮะบทความที่เขียนมาที่เพิ่งจะพูดออกไป เราเขียนเองทั้งหมดไหมครับคิดเองทั้งหมดเลยไหม
เขียนมาเป็นเนื้อหาค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้สื่อค่ะ ในการ Gen AI อะค่ะช่วย
โอ้นี่ฮะ
ใช้ AI ด้วยในการประกอบเขียนอันนี้
ค่ะ
สุดยอดเลยว่าใช้เทคโนโลยี
ใช่ค่ะ
AI เข้ามาช่วย
ค่ะ
นะครับผมอ่ะทีนี้ไปถาม AI ตัวแม่ครับผมพี่ต้องเหน่งเชิญ
<laughs> ครับ ครั บ
ถ้ามันออกมาจากความคิดและออกมาจากหัวใจเราอะนะคะซ้อมบ่อยๆแล้วก็พูดเลยโดยที่ไม่ต้องอ่านหรือเราอาจจะแค่ เขียน keyword ไว้บางคำนะคะแล้วก็ยกอ่านเป็นบางเวลาเนี่ยพี่คิดว่าตรงนี้จะทำให้เราได้เขาเรียกว่าสื่อสารกับผู้ชมผู้ที่รับฟังสารของเราเนี่ยอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ประสิทธิภาพในการจูงใจเนี่ยก็จะสูงมากขึ้นนะคะ
ขอบคุณพี่ต้องเหน่งครับผม
ผมต้องเลยครับ ขอเชิญพี่ตีครับผม
ก็มันยังไม่จบสมบูรณ์มันก็เลยทำให้สิ่งที่เราจะจำมันขาดหายไปนิดนึงแต่ว่าในภาพรวมก็ถือว่าเป็นบทความที่มีพลังมากพอสมควรนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ตีครับผม
ครับผมเชิญครับน้องทันครับ
ค่ะ ถ้าเรายังมีข้อมูลไม่มากพอ แต่ว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการมานำเสนอ แล้วก็ถ่ายทอดในเรื่องเกี่ยวกับของคนพิการเพื่อส่งต่อให้กับคนพิการต่อไปได้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆค่ะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้น้องเทนด้วยขอบคุณครับ เอาละครับและโชว์ถัดไปครับไปพบกับโชว์ของทศครับ
P05 พจน์ณัฐพล แสงกระโทก
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอแดดก่อนดอกไม้จะผลิบาน ก่อนความฝันอันแสนหวาน ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาของฉันเห็นความสดใส ข้างในไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตา จนทำให้ฉัน มีพลังสู้ต่อไป
พี่รัดเกล้ายิ้ม
ก่อนดวงดาวจะเป็นฟ้า ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่าก่อนที่ศรัทธาจากหัวใจ ก่อนที่คนอย่างฉันจะหมดไฟในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา
หมดเวลา
โอ้โห
แม่
แอบมีความรักหรือเปล่า
เนี่ยจะบอกว่าอยู่ในภวังค์ของความรัก
ใช่
ใช่ไหมเลือกเพลงนี้มาใช่ไหม
มีความรักหรือเปล่า
ยังครับ
ยัง <laughs> อาจจะมาพบในวันนี้
แต่ก็อยากจะมีเหมือนกันครับ
ครับผม
นะครับน้องทันเป็นไงบ้างครับโชว์นี้กับพจน์ครับ
ค่ะทำไมถึงเลือกเพลงนี้อะคะหรือว่าแบบ
ทำไม
ก็เป็นเพลงแรกที่พ่อแม่ผมเปิดให้ฟัง
มีความหมาย
แสดงว่ามันมีเรื่องราวมันมีสิ่งที่อยากจะนำเสนอแล้วก็รู้สึกว่าตอนขณะที่เขาร้องเนี่ยเขาดูแบบเหมือนนึกเรื่องราวไปด้วยอะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นความสนใจในด้านนี้แล้วก็พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะ
มีเรื่องราว
ขอบคุณน้องทันครับผม
ขอบคุณพี่น้องเหน่งครับผม
ค่ะก็อยากแนะนำนะคะว่าจริงๆแล้วการที่เราร้องโดยไม่มีดนตรีเนี่ยมันยากมากเลยนะคะโพสนะคะเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะ เปลี่ยนคีย์ของตัวเราเองไปได้เรื่อยๆนะคะซึ่งตรงนี้สำคัญพอไม่มี backing track ปุ๊บอรรถรสในการรับฟังของผู้ชมเนี่ยเขาอาจจะสะดุดเพราะฉะนั้นขอฝากตรงนี้ไว้
พี่ตีเชิญครับผม
อยากเห็นมิติอื่นของพจน์ด้วยเนอะจากการร้องเพลง หรือว่าอาจจะร้องไปสักครึ่งเพลงแล้วเล่าเรื่องเป็นเพลงที่พ่อแม่เปิดให้เราเป็นฟังเป็นเพลงแรกอะมันเป็น story ที่น่าฟัง
วันนี้ขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับน้องพจน์ครับโอ้โห
ขอบคุณครับ โอ้ จัดเต็มมากพี่บอย
แต่ละคนเขาเรียกว่างัดเอาความสามารถที่แบบถนัดที่สุดคิดว่าเจ๋งที่สุดมาเรียกคะแนนกันแบบนี้
ครับแต่พี่บอย
ครับ
ผู้แข่งขันทั้งสี่ท่านเนี่ยจะมีโอกาสคะแนนในรอบถัดไปครับผม
ถูกต้องครับรอบนี้เราจะมาประชันเรื่องของความรู้กันหน่อยฮะเพราะว่าเรามีคำถามฮะซึ่งเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิประโยชน์และก็สวัสดิการของคนพิการครับ
ครับ ครับคำถามยากไหมพี่บอย
คำถามบอกเลยไม่ยากฮะและจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับสถานการณ์ในชีวิตของคนพิการเลย
อ่า ครับ
นะครับผมจะมีเวลาให้เพียงแค่
1 นาที
ถูกต้องครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำถามพร้อมกันครับคำถามครับถ้าให้พูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานสำหรับคนพิการ
ครับ
ค่ะ
ที่คุณประทับใจมา2ด้านจะพูดถึงอะไรเพราะเหตุใด พร้อมไหมฮะ มีเวลาให้60วินาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
สิ่งที่ผมประทับใจก็คือ หนึ่งก็คือด้านขนส่งสาธารณะครับ อย่างที่ผมมาที่ อย่างที่ ตอนเช้าผมจะมาอัดรายการ ผมก็เห็นขนส่งที่สาธารณะที่สะดวกสบายสำหรับผู้พิการครับ แต่ว่าต่างจังหวัดก็จะมีบางจังหวัดที่ เข้าไม่ถึงครับแบบว่า อย่างเช่นคนพิการไปพบ หมออะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นจะไปไหนก็ตาม ก็เขาก็จะไม่มีสิ่งที่อำนวยความสะดวก สำหรับสิ่งที่เหล่านั้นครับ ผมก็อยากขอให้แบบว่า คือสิ่ง อำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการเข้าถึงในทุกที่ครับ แล้วก็ อย่างที่สองก็คือ
บ๊อบบี้นึก
การมีน้ำใจครับ
หมดเวลาเป็นยังไงตรงใจไหม
เวลาแล้ว ตรงใจมากครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า ขนส่งเนี่ยสำคัญมาก
ครับผม
คนพิการเนี่ยถ้าขนส่งไม่ดีเนี่ยไปไหนยังไม่ได้เลย ใช่ครับผม
ไปฟังคำตอบจากพี่ต่อกันต่อครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกหมายถึงว่าที่ทาง เป็นสาธารณะใช่ไหมครับตรงนี้ สาธารณะก็ ทางลาด แล้วก็พวกลิฟต์พวกอะไรพวกนี้ครับ ผมรู้สึกว่าถ้าการเคลื่อนไหวไม่มีพวกนี้มันไม่ได้เลยครับบันไดนี่หมดสิทธิ์ไปไหนมาไหนแน่ครับ
บอยและบุญรอดยิ้มตาม
มีต่อไหมครับ
เวลาเลยครับผม
เวลาเหลือนะครับพี่ต่อครับ
ก็พวก อะไรนะ ทางเท้าที่ว่าสำหรับคนตาบอดนะครับ
ครับ
ผมว่ามีประโยชน์มากเลยเพราะว่าสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ เพราะคนพิการจะเขาเรียกว่าอะไรเขาว่า disable อ่ะมันจะไม่มีในโลกนี้ถ้ามีสิ่งพวกนี้
พี่ต่อนึก
อีก10 วิครับ
เราสามารถใช้ชีวิตได้เต็มที่ครับ เขาเรียกว่าไป adventure กับมันกับชีวิต ดีมากๆเลยนะครับผมว่าถ้าเรามีสิ่งอำนวยความสะดวก ในทุกๆที่ของประเทศของโลกของประเทศนะครับ
หมดเวลาครับพี่ต่อครับโอ้เอาสิเหมือนจะไม่มาแต่ก็มาเกือบครบนะ
โอ้โห มา มาครบเลย
เอาสิ อันนี้สองท่านผ่านไปแล้วนะครับ
ครับ
ต่อไปไปฟังคำตอบจากเทนครับ
จะเป็นข้อมูลข่าวสารนะคะ แล้วก็ ทางลาดค่ะ เพราะว่าเวลาไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีสาธารณูปโภคราชการต่างๆนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลสถานีตำรวจค่ะ อย่างนี้ต้องมีนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปใช้บริการอย่างเงี้ยค่ะ ผู้พิการจะได้มีสิทธิ์เท่าเทียมนะคะ ค่ะ แล้วก็สะดวกสบายค่ะ
ยังพอมีเวลาอีก30วิครับ
เวลาเหลือครับ
แล้วก็ตาม โรงเรียนด้วยค่ะ อำเภอตำบล แล้วก็ อบต.เนี่ยค่ะ ราวจับด้วยค่ะ ป้ายสัญลักษณ์จราจร ค่ะ
อ่าหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาพอดี
ครอบคลุมอยู่นะครับบอก
ใช่
เกือบครบเหมือนกัน
ครับผมคนที่3เท่านั้นนะครับไปฟังคนสุดท้ายของเราครับ
ครับ
ก็สำหรับผมอ่ะคือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการอย่างแรกเลยคือทาง slope คือมันสะดวกยังไงสมมติว่าคุณเวลาคุณไปสถานที่ราชการ คนพิการ ส่วนใหญ่จะ ไม่สามารถใช้บันไดได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพส่วนอย่างที่สองคือ สายฉีด ก้นในห้องน้ำครับเพราะว่าคนพิการส่วนใหญ่คือไม่สามารถใช้กระดาษทิชชู่ตามห้างสรรพสินค้าได้ อย่างสะดวก แล้วแถมอีกอย่างคือราวข้าง โถส้วมนะครับเพื่อให้แบบการคนพิการล้มครับขอบคุณครับ
โอ
หมดเวลาพอ้ดีครับผม
ทันเวลาพอดีพี่บอย
เป็นไงฮะในฐานะที่เป็นคนพิการฟังแบบนี้แล้วรู้สึกครอบคลุมหรือเปล่า
ครับ บอกครอบคลุมมากบุญรอดเคยมีครั้งหนึ่ง
อืม
เดินทาง slope ครับ
ครับ
แต่ล้ม
อ๋อ
แบบเหมือนมันบอกว่ามันองศามันไม่ได้มันสโลปอันนี้สำคัญบุญรอดว่าทำแล้วต้องใช้งานได้จริง
ครับผม ครับผมเราจะมาฟังคำแนะนำนะฮะจากกรรมการของเราทั้ง3ท่านนะครับ
ค่ะก็ทั้ง4ท่านนะคะก็เรียกว่าใช้ประสบการณ์ของตัวเองเนาะจากที่เราประสบมาว่าเราได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าสวัสดิการอะไรบ้างนะคะอย่างป๊อบบี้ก็คือว่าป๊อบบี้มีการลงเรื่องของขนส่งสาธารณะเนาะเป็นหลักถือว่าชัดเจนตรงประเด็นแล้วแหละนะคะแต่ว่าอาจจะขาดในเรื่องของรายละเอียดบ้างทางคุณต่อนะคะก็ ให้รายละเอียดเรื่องของทางลาดลิฟต์เนาะอันนี้คือ ลงรายละเอียดได้ดีทำให้เราเห็นเลยว่าจริงๆแล้วคนพิการคือถ้านั่งวีลแชร์อย่างเงี้ยค่ะเรื่องของทางลาดแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือเป็นสิ่งที่มันมีความสำคัญจริงๆกับเราในการที่เราจะสามารถเข้าถึงสิทธิ์ของเราได้อย่างเท่าเทียมนะคะส่วนทางของเทนนะคะที่มีความสำคัญคือการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเลยก็ถือว่าตอบได้ดีนะคะแล้วก็ส่วนของพจน์เองเนี่ยอาจจะมีความถือว่าทำให้คำตอบได้โอเคแล้วก็ลงรายละเอียดทำให้เราเห็นภาพถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีความสำคัญค่ะ
เราอยากให้สังคมได้สร้างสิ่งที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะขั้นพื้นฐานสำหรับพวกเราทุกคนจริงๆรวมถึงสิ่งที่พี่บุญรอดได้พูดด้วยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยจริงๆบางอย่างเขาเรียกว่าสิ่งจำเป็นด้วยซ้ำไปนะครับคำตอบของบ๊อบบี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานเนี่ย ต้องมีความทั่วถึงไม่ใช่กระจุกตัวอยู่ในเมืองใหญ่เท่านั้นคนพิการที่มีสิทธิ์ก็กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆเหมือนกัน
ก็ยังอยากจะเน้นว่าฟังคำถามให้ดีและตอบให้ครบถ้วนเสมอนะคะอย่างเช่นบ๊อบบี้พูดว่าข้อที่2การมีน้ำใจอันนี้ตั้งตารอเลยเพราะอะไรถึงคิดว่าการมีน้ำใจ พอดีเวลาหมดเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารเวลานิดนึงนะคะหรือว่าพี่ต่อเป็นคนที่ตอบ2ข้อแล้วพี่ต่อพูดคำตอบปุ๊บเหตุผลมาเลย อันนี้ขอชื่นชมนะคะทางลาดและลิฟต์ทางเท้าสำหรับคนตาบอดนะคะมากไปกว่านั้นประทับใจในคำพูดของพี่ต่อที่บอกว่าถ้ามีสิ่งเหล่านี้คำว่า disable จะไม่มี คือคำว่า คนพิการหรือคนที่ด้อยสมรรถภาพเนี่ยจะไม่มีคำตอบของพี่ต่อนอกจากมีเหตุผลแล้วยังมีคำที่มันขับเคลื่อนความรู้สึกของผู้ฟังด้วยนะคะส่วนเทนนะคะต้องบอกว่าโอ้โหเขาขอ2เทนแถมให้มาเป็น5เป็น6อันนี้ถือว่าทำกันบ้านมาดีมากนะคะจะมีบางอันอย่างเช่นข้อมูลข่าวสารนะคะเทนยังไม่ได้บอกเหตุผลว่าเพราะอะไรนะคะแล้วก็อย่างข้ออื่นๆเนี่ยเทนก็ให้เหตุผลตามมาซึ่งอันนี้ดีนะคะส่วนพจน์เองเนี่ยทำให้เราเห็นภาพตามเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คนพิการเองเนี่ยประสบความยากลำบากสิ่งที่พจน์อธิบายมาเนี่ยมันคือสิ่งที่ จะช่วยทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้น
ก็ขอบคุณกรรมการทั้ง3ท่านครับหวังว่าข้อคิดและคอมเมนต์เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้แข่งขันของเราครับผม
ถูกต้องครับเพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานสำหรับคนพิการนั้นถือว่ามีความสำคัญและจำเป็นด้วยสุดท้ายนี้เชื่อว่าทั้ง3ท่านนี้น่าจะมีอะไรอยากจะฝากไว้ไปถึงครั้งหน้าด้วยเดี๋ยวเริ่มกันที่น้องทันก่อนดีกว่าครับ
ครับผม ครับผม
ค่ะสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็การนำข้อเสนอแนะค่ะจากของแต่ละท่านไปพัฒนาปรับปรุงค่ะแล้วก็หาศักยภาพของตัวเองที่จะเอามานำเสนอในครั้งต่อๆไปมากยิ่งขึ้นค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เราอยากเห็นอะไรที่หลากหลายนะคะซึ่งถ้าเราตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมเราอาจจะทำได้ดีก็ได้และขอให้คิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะมันกำลังจะเป็นครูเป็นตัวอย่างเป็นการให้ความรู้กับผู้ชม
ขอบคุณครับพี่ธงเหน่งครับ
ครับผม
สุดท้ายครับพี่ตรีครับเชิญครับ
รู้สึกวันนี้เป็นเทปที่มีความสุขเทปหนึ่งเลยนะครับที่ฝากไว้ก็คือเรื่องของการออกแบบเนาะเพราะว่าเรามีเวลาที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเมื่อมันมีต้นมันมีจบมันก็จะแบบสวยงามที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
นิดเดียวครับผม ครับผมขอบคุณแรงบันดาลใจและข้อคิดดีๆจากกรรมการและคะแนนวันนี้ครับที่ถูกสะสมไปรหัสไปด้วยครับพี่บอย
ถูกต้องครับ
ครับผมและวันพรุ่งนี้ครับพบกับคนพิการทางด้านจิตใจสติปัญญาการเรียนรู้ ออทิสติกครับและพบกับบุญเลิศได้ใหม่ใน สัปดาห์หน้ากับคนพิการทางการเคลื่อนไหวครับผม
ครับผมวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกับรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 10:30 น.ทางช่อง 9 กด 30 กับรายการสื่อยอดนักสืบ Season 2วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สร้างสรรค์รายการ อัชราภูลายขาว อภิญญาปรึกษาดี ช่างภาพพนมเกลี้ยงกลม สุนทรพันสวัสดิ์ ประยุทธ์คำแพง ควบคุมการผลิตกฤติกาเกลี้ยงกลม ที่ปรึกษารายการ วิทยุทธบุญนาค เอกมลแพทยานันท์ ผาติยศใจสว่าง ขึ้นโลโก้บริษัทคิซนพลัสจำกัด